เอาเจ้าหนเดียะมือนในเจ้ามาเฮียงกันในในเจ้าลาดเหนียวเอาขึมาเก็บเช่นไม้ครับทุกขึ้นเก็บเช่นไม้เพรมันเป็นคนเป็นวานสังเป็นวานก็ได้เป็นวานทำครับอืมวานทำคำน้ำเป็นก้นเจ้าเคยยังไม่อยู่เจ้าเคยยางเลยริซอค่ะอืมเป็นเฮาเกยอยำยังอ่ะเจ้าเป็นเกย์ยำคลิดข้างน้าคลิเนาะใครว่าตั้งวานเนาอหก้นเนี่ยมีมากันหรือในเจ้าเจ้ากูเซ่เอมีปากปลายะปากใบนอ ต้องโยบมนับตัวดังลวงอ่านนี่ต้องสิบที่บอกปากปายสองปากนี่นะกำนํำเกลียมคลีดบดเนาะอ๋อครับเขาก็มาอยู่มอกเช้าปีสิบปีนี่แน่นาะเคยบมีการดีวัดก่อห้องเลายๆวัต้องเหวัดอืมอืมอืมอือืมอืออืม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 อนมอืมอืมออืมออือืมอือือมอืมอือออ อ้ารมณ์เป็นนายเยียวยงง่ไม่ดสุงายหงายอเนะหาก่อนรเนาะถากก่อนเลยเจ้าไหอืมโอเคปลายปลซ้ายรอง้ามนซารไม่ซาีนาเนียปลาเฮีย้องนี่เฮียโอเคแล้วนะเีียกครับมาลีด้วยเฮนใครหันเฮียหันยีอองกำนําจะอยูเฮน่เมื่อี้วันอาทิตย์ก็หกว่า ำในทางจ้องเหอบ้านเขาเขาจ้องเขาโยกมันขึ้นึ้นมันขึ้นฮะอ๋อบันหาอืมอ๋มอจือ้อนอ๋บันหาไม่พ้องโยกการโควิดแนเนอนอืมะครับ น้องคนนี้เรานอกจ๋าดุเลยตะกามาอ้วนๆป่องๆเลยตัวเหวยาแค่โลตัวยาหลายๆนั่งไปดูดิอืมไม่มีมาเลยเฮ้ยนี่แหละเองล่ะเองล่ะอ้าวเหือสิล่ะนี่ล่ะอ๋อหนูลงพี่อูก็ก็ละล่ะจะจะมีเหรอสิแต่แม้ตุ๊ตะมีอ่ะตั๋วเหล่นึงเนาะอ๋อๆตะอีกก็ต่างขึ้นน่ะเลยปูนูตอหมูม้อนเนาะล่ะเนาะ

มันมีล yeah, ูกย um so ิงบ uh ่อือม uh ันม uh ีมาใช่เบิ่งเอาต่อยเฮือนเนี่ยอ๋อนี่น่ะบักกะเลหมอลามีลูกยิงกะนายมีลูกนะน่ะมีลูกนี่นะอืออยู่ไหลก็เนี่ยถามแล้วอยู่ไหลก็เอกะตาดุเปือนเนี่ยเอาแน่เอตะมีอยู่มาตะเอาอ๋อตื้อเราเอาโอ๋ไปเลย90จ่ออือคืออุดิโนล่ะอ๋ออ๋ออีเองเปล่าดากะอุดิ เดียวดับุมามามเดียวเดียว้พี่ยามาตัวเอ้เฟงพี่เนียอืม่คิดไว้เลยเอยพี่ใช่เนาะพี่รอแคร์พอ้ป่าพี่้อเอาแลอเข้าเจแล้วปาอาผ้าเอี่ไปมางูอหายเนาะอ่าอจานเปเองจังเนี้

ແລ້ວມາຊິເຈີນເຈົ້າເຈົ້າເພິ um> ່ນໄດ້ນີ້ມາມາລະກິນແກງຊິອ່າຫໍເອົາກໍໄດ້ເຮືອນມີເງິນບໍ່ມີຢູ່ດ່າເອງຫຸມມາຫົມມາด่าພ່ອຍໂອ້ເອົາອີ່ນະພ່ອຍด่าກະອຸແສອີ່ອພາປີດ້າຍຢູ່ຫໍນະອ່າອພາປີດ້າຍຈັນເອີນຫວາຈັນເນນະມືຍော့ແຍຈີໄປໂຕຕ້ວລະອືດັ່ງເນາະອພາປີດ້າຍຢູ່ບໍອ່າອື บอ้ภาพเช็คไม่ไดเครือดควมอย่างคับคว่ำยังอ๋ยังสกัดตาบุ่ไง่ยังสกัดตามาเบตาเลยอ๋อไม่ใช่เมาเบตาอืมยากเนี่ยหมอนอ่ะอ๋จถามด้วกันในํำนาลูกอะไรไม่อยู่ ดินามาดินาจะไปเอาคุณดินมาหนีเร่ขายปีน่าก็นี่ดานยังโมเยอะปโมเบอะไปของแปโมไปเอาไผ่ขุนละอ๋อไผ่คุณจะมีรถมาส่รชินอยู่โหรอาต่ชอบนีกระไรเลยมาอยู่หลายปีแล้วกันนะเปนนี่ชิว่ตเนงะนี่น้เสจอีบอกโพราชอบนี่กระไรสุดหรนสวีอืมอโอ้หนาวนอนเป็นคริเป็นคริมดแลไงน่ะอ๋อผมทก่ริสยาม่ไแหละอ๋อคริสฉาไมอ๋อ เขาในเป็นจ้องเคลียน,นะเนาะอยู่วนนันทำคะแนนเมื่ในเฮาขาลงมาเก็บเส้นไม้ที่วันทำไหนกำทัมก็เป็นเกย์ยเคลียในสินเพราวะว่าเนาะโบดอันนี้เราโบดเคลียนะฮะเขาอยู่ทนะั้งนอกไอ้ถ่ายเนี่นะทั้งในนี่ยเขาเลยมันคัดซองไปอะมันอในโตสมัตตางวันที่ได้เป็นมากเขาสินเนาะเดี๋ยวว่า เป็นมาห้องความกันไงก็จะเป็นพ่อเป็นยอกกับโควิดแลมมีพอมาเนี่ยค่ะเน่จะคู่กัมเดียวนะได้เนาะไม่ขายคาปีอืมข้าเดือดขัดด้วยเส้นไม้นังนั้นมีหลายเกาะนะกำน้ำกำหิวเฮือนนอมเนเอามัดด้วยให้หันหลังเฮือนหอยเขาว่ามี ทั้งตกินตั้งเฮือมีหลายเกาะไงง่ายสุอือขอมาต้วยเนาะว่าเฮือนไหลกินเตหัมกินเตหานะเป็นวนันวันทำก็เก,กย้ำหลายเมียวฮะตาผัางทั้งปูนนี่ก็เกย้ำผีพุทธาก็มีตั้งใจในเห่ใในก็เป็น กอยำขลิหยนฮะนะอันนี้ก็ห่อยมย้อยห่อมเลือกเสาเครือเนาะเจอกูเสาเครือว่าเป็นกนตุกิธาเลยนะมีปัญหาเนาะโอ้ลงมา,ตาใต้ในกำอเนาะในก้อนนี่จะอยู่ก้อนเนาะสุนเคยลีไว้มื่อไหร่บางอย่างก้อน,นเอนฮ้นฮัลโหลหม่อ้านันที่ยาจะถามอ่ะ moy dau am ham tu yul nai ko ne dia ham tu che tau ai la me tu ning na ne phu phung lo hu mu met ta po ai ma piseung na ai ai la kun yee ba po uh uh ni de ko ne ai me soe raw ma hoh po ba u zin lo ai de ka ma raw ai ma piseung na ya ha le ba le lo a de le me chi ต้องปานลงนั้นดิต้องยาต้องยาเด้อมันลงดิตะกี้ดอยแลดินนี่ถึงดูเบื้องติโตโตเล่ดอชิเคเจียวยาบ่นี่อืมๆตั้งๆๆนี่เช่าลําบูนี่บินนี่บ่เลยต้องยาไอ้บ่รอยาอันนี้นี่วีคนี้อ่ะตะกี้บ่อยากฮู้เชอีกเกี่ยวลาวนี่นะอืมตารามิอ่ะในยามซีเรียออะลง60โม้50กว่าเนาะอืม เออรานเนกันเิื่องหนเนี่เพาะเอ็นหมเฮ็ดการยังไงล่ะก็อัลเล่าว่าไอ้ตองยาเล่าเหรอครบงาเฮ็ดการสอนลูกต้องไหนมาตีมานนราชอาาอักรอเราดนมากนี่พ่อนี่ใช้ชีวิตละไนี่เนี่ยทองก็ได้อะไรลูกภัยคุณมากเหลูกไหนตัว่าซาตีเบเพียงมีออสเตยีเพียงกับเดนมาร์กอ๋อเพียงกเดนมารกอ๋อมาทงภัยคุณ ဟွန်းမကိုင်းနော်ဟွန်းနင်းစဲပါနော်ဟွန်းမင်းဘယ်လိုလဲတီတီမနီအစင်ပြဲလားဖဲခောင်းနေတယ်မာဒီတီမာကျတော့ဟိုလွယ်တော့ပေါ့တောင်ညာလှုပ်ရယ်နော်ဟိုပြဲကျတော့မရှိတော့ဘူးလေတင်ကျတာဆိုတော့လေဆက်ဆက်မြလိုပြဲကျတော့အလောင်းရှားလိုက်ရတော့ကြာဖြစ်နေတယ်မင်းရရှိပြရပါလားအခုဘာပါလဲလို့အတဲရောဟာအေးစာ ฝาฝาตาวเลยสินี่อะลากันนะอืมพ้องๆเนาะตัดหน่อยเดี๋ยวรอบเนาะอ๋อๆลากกุญญี่ไปนํากะไอ้ไคโรครีดบ่เนาะครีดพิซซ่าอืมนี่กันนี่เราอาเนาะมาลาเม็ดย่อยมาไฟวันนั้นเนาะไอ้นี่เลยไปบ่อืมนี่นี่เลยสิไอ้มาอืมๆอยากเจ้าเราบ่สิอืมๆ เป่งโอซื้อนตั้งนึ่้อนจะซื้อไปบ่เองก็มุอกไม่กันยดาะินเนาะเองมันจะยืด้วเองไม่จ้างว่าเลยก็เดงเงินนน่นอเงินในอะไไปสุงมท่านน่นะนั่นน่ำมันเอาแค่นั้นอ๋อขึ้นหลีให้ต่ะขึ้นหลีเนาะ

กะลี่กะลี่อ่กะลี่อยอ่ะโ่กว่าไรหมดล่ะเปิดตัวกูลงเออเอามาตุ้ยเอมาทีวีนี่ตัวจีอ่อออุุ้โตอุุ้โตจะเป็นมันนี่อะไรจไปรับนี่หรือเป็นอไรปี๊ยเจ้าหนี้เจ้าหนี้เปี๊ยได้มาจาริววะโอ้ลูกไผุ่นมา ยังไงมาปัญหาหยังโอบ่รู้อ้ายติติโอเปลี่ยนอะไรกิซ่ากินเปลี่ยนอะไรโอ้มาตองยานี่ตะเนี้ยหนูไม่ရှိบ่มีสิดิเพ่มาสู่อูลีอีกမျိုးนี่สิดิอืมสิจ๋าโอแฟนสู่ตองอ่ะข่มซาแล้วยาเนี่ยอืมอืมโอเป้จ้าတော့တော့ข่มแล้วสู่อะงาหาดิกินตะข่มสู่งาหาอะมีคนน่ะอืมอะมีจะเนาะซ่องงาเป็นไหลอ่ะดิงามีเป็นหน้าใหญ่จ้าတော့ ซาตองสิบ hmm. ป mm ีเ hmm. uh ันละหกสิบหไม่ป <c> ส <ười> <c ười> um, ู uh ้อืม่เป็นว่ต้นนี้ไล่ตองยาข้าอวมีเเท่าพี่วันี้มีลเดียวจ้า่นี่ซาปูซายาวเน่ะเป็นเศษเศษเนี่ยาดีแล้วตีมาล้นี่ยเจียวอย่าเจียวรึเกียวอะไอันนี้ชจาเรอมีเนี่ยอืมอยู่พวกนัเทศการย่างเราเขามาแล้วป่าแล้วเถาเขาเป็นอืะ ตําแยเหลอดิไล่ไส mm ้ตําแยเปียงอืมเน่ๆซานี่ล่ะเองดิซาอืมตรู้หัวเปะตะเนี่ยบลอบลอเปะมั้ยไอ้ฉิเราตะนี้2000สิพี่อูอืมไม่บัดไม่บัดดีๆไม่บังเนาะดีไม่บังแต่งล่ะจ้ะแล้วติยะ4000อืม4000เนี่ยน้ําอิ้นอืมนาวตะแหล่จัตตุนี่ตะไส้สู่6000เลยย่านอืมๆๆๆๆเน้นๆเราเตรียมเราก่อนเนาะอืมเออหัวไอ้พ้งๆเราฝอยไอ้ มือเมตตาอภัยบ่หลุมย้วยปัดตามาย้วยเว่นะไอ้ไอ้นี่ฟอนเดชั่นออไอ้ไม่ปิดสုံแน่หลูโอ๋อื้อซิเนาะมาเพิ่ลทอดปั้นตัดหน่อยตะหลอกบ่ซานสีเซซ่าเลยอืม SR มีย้วยเอ๊ะหากุญจีแล้วบ่อืมเอ้าหลุมย้วยปัดตามาย้วยบ่โพททาเบบี้คลิปแซมเบบี้ๆบาเบบี้ๆบ่อืม มาเลยสิกามเปตาเนาะยายนี่ได้กันสิเนาะนั่นก็วันอาทิตย์ไทยอยู่บานั่นกลางวันน่ะไอ้ลาแม่ป้าตะนี่กันนี่ผมก็นี่เลยไปมาไอ้ลาลาไว้กุญญิมั้ยไอ้ตะย่อတော့ติไอ้มันหนีไปป่าวเออดอยยาวแล้วนี่ๆไปมาให้เฒ่าอะนี่เฒ่าอืมๆๆคล้ายคล้ายคล้ายที่มาเลยสิเนี่ยโปโปก้าวล่ะบ่อือผู้ซื้อเนาะเขาหม่องเลยป่าใหญ่เอ่าคล้ายนะๆไปเนาะอืม เยีหมงยาวีาวไสี่ฮะไพเราเขาจะใช้เมื่อไหนอ๋ออ๋เหมืนันใช่เนาะอืมเอาขึ้นในก็เล้นเลยฮะเนาะเป็นเครื่อยำขริยันฮะเนาะอันนี้ก็ขึ้นมาโดยพ่อแม่โอเคคิูบ่กลับปเมื่อ อนกัยไม่ดีกัวานน้น้งนี่อย่างไงสื่งเพื่อเขาอ่ทว่าอิงแค็มเนาะเขาอเออทีว่าเหมือนเปิดเนาะเหมือนสื่งเขาเนาะปบจีปรจี อ๋อในข่าเฮือนดีเข้าคำมามุ้งเล็กปหมนวัาน,นันขะนอแน้แด่ไล่รัดพ้นน,น,นคะครับม่แด้ไม่กลัว<ะ>อ้อมาเหลือวยคืนตะก,กาอ๋อมีผออยู่เฮือนน้นอยโอ้เข้ามาตัวยคืนกันเนาะว่าหาดองอะไรอ,อะไรพุ้งอ๋อจุดลอดที่น้อยเมันรวมมองเเนานะคุณเนาะ บอลมลีอ่านอันเฮินอันเฮินเดียวเดีมือมุ้งปะแน่อามไลเอาคู่อาว่าเจ็ดเปียไดเนาะเพิ่์นเขานั่ไหนในเจ็ดเปีนะอืมจื้อวะอ่าเนี่นี่ปักลักมือหนึ่งเซซีต้องทามให้ต้องใส่ยาใจไหนฮะมาเอาซื้อเล็กฝึกมามุ้งบันคู่ปลเนี่แหละไอ้ยี่ หมูเล่นเนะหนีย่ะถีงย่ะอาชิมเปยดาแหละอืมตุ๊ซ่อยเนาะถูกป่ะอืมห่องดูบ่จึใส่ดาโปนถามประมาณก่องตกก๋อยไห้หมูเล่นเนะหลุนเอออืมบ่ตะเนี่ยไอ้เป็ดจ้วยได้มาปลาแล้วตีบิรอนึกไสมาดิอืมนึกไสดอกตุ๊ม้าเนเนอูละอืมๆจะอเปลี่ยนแล้วเพิ่ลจะเปียวตี้บิว่าดิซาอืม nếu mua mua tuổi này mà ừm ừm, ủi lâu vậy đó đây là, này mua nó này là, à, cây cây nêu à, nó, chứ mà, cái càm xúm mana mình nhang này, có bơm ài, à cây nện, rêu cây, cây nện này má, ပြန်နေလာနေပြောနေဘူယဝတီဘူယမຢູ່တန်းနေလိုက်ပီးတီမနေတာပီးနေနေရှိလို့လည်းမပြေဒါလုံးနဲ့ရောက်လာအောင်ဆင်းနေတော့ရှိပါပြီဗော။ဆင်းကြော်တော့나켓ပြီးရအော်나켓ပဲရလာတော့တဲ့ပါ나켓มาစိတ်ดีมีตัวอะไรကြီးๆเหมียวอืมไอ้เอเลยอย่ามชิกองลุงปากอืม দেই တဲ့ลูกเยอะสีคนเลยอืมไอ้มาด่าจีเก่าတော့จังเลย อืมไอ้คนนี้ก็เว้ยเขาว่าแล้วไม่เอาไม่เคยหวนสนใจก็ก็ไม่ได้ก็ก็เลยถ้าได้มองพากันแล้วมองหน้าโยมขึ้นหลังอ่ะครับครับก็โดนมันน่ะจะปูนน่ะอย่างพี่ดาพี่ดาอืมแล้วก็พาเสียน่ะโอ๋วันพุ่นน่ะดื้อขึ้นยังไม่ขึ้นน่ะเข้มขึ้นนะเดี๋ยวนะแล้วไอ้อย่างอุเซมราชินีไอ้พุ่นจีตที่อ่ะเสียตรุษสิลาบินน่ะรู้สิอ่ะจีตไปแล้วขึ้นเร็วเต็มมาเต็มมาเต็มมา นําพตีนำไปยุ่มอ่ะกำในเข็มมาน่ะเออมันในมาเอาเข็มนะมานี่ได่ฮะมันเขาลูกตักดีมาเอาอยู่แปลงก็กว้างเรยนหะเออสุดด้วยปล่ะสุดอยู่กว่าเมืงอันี้เปิน ะชุดตัวเวลาสุมมะหมอมาอยู่เมืองเขาอะป่นยในมาอยู่เมืองเขาบ่ละยาบ่วก็มาเอาดีลิน้ำหินเผาวกวางในกวางวะตั้งหลังก็มีอิงดับมันแฮขึ้นป่วยหนักเนี่ฮะในไรน้ำน้ำปุกฟักปุกเยอะไอ้น้ำตัวโตนะน้ำก็เข้ม อืมต้วยอะไรเนี่ยด้วยเจ้าคู่เลี้นนำโอ้เข้มนะฮะกัดอีงะโมเค็มเอามาเลยนั่แน่กะไรก็ได้เจ้ากะไรแน่วันทับวันทับน่ออยู่อยู่เว้งายวันทับแน่ไา่ด้านเหนือบนมีทับแท่งอยู่อยู่เว้งเว้งายวันทับแน่เว้งเมืองปั่นเอาเว้งเมืองปั่นข้านอกเออไา่ด้านเหนือบนมีทับอ๋อด้านบนมีทับยังหวาน่ะตะคู่ะ ờ, tôi quay anh Nên có hỏi để mang cầm thẻ mày một vấn đề nó đắc phốn được leo đã, lấy hoan lấy non Hơi lệch phưởng từng phuấn á, say giải trí á, ừ, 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 It's in Nei. no? Yeah, mate. Yeah. Okay.